สุโข ปุญญัสสัตอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดรังแร้ง ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษขอเชิญชวนสาธุชนร่วมสร้างมหากุศลครั้งใหญ่ ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระเจ้าใหญ่พุทธรังอุดมทรัพย์หรือหลวงพ่อบทพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดหน้าตัก 5 เมตร สูง 6 เมตร เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจพุทธศาสนิกชนและให้จรรโลงไว้ในพระพุทธศาสนาสืบไปในวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 15 มีนาคม 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ที่มาร่วมงาน 8:39 นาทีพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวงเทวดา 9:09 นาทีประธานสงฆ์ทำพิธีมอบดอกไม้มงคลและวางแผ่นศิลาฤกษ์ 16:30 นาทีทอดพระป่าสามัคคีกองละ 100 บาทล้านกองล้านดวงใจเพื่อสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่พุทธรังอุดมทรัพย์หรือหลวงพ่อบทให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ซึ่งในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จนั้นต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมากจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญร่วมจองเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพเหล็กอิฐหินปูนทรายเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านสาธุชนที่ต้องการฝากแผ่นยันดวงไว้ใต้ฐานองค์พระใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและวงตระกูลก็ติดต่อจองแผ่นยันดวงได้ที่วัดรังแร้งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อจองเป็นเจ้าภาพติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอธิการชาติมนตรีจันทวังโสเจ้าอาวาสวัดรังแร้ง 0984877210 ผู้ใหญ่ธนพัฒน์เงินจันทร์ 0972081914 และที่หมูภูทร 0872419849 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 661-834-7610 ชื่อบัญชีวัดรังแร้งและในงานคืนวันที่ 15 มีนาคมชมสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนรุ่นใหม่ยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงด้านหน้าเวทีที่ตื่นตาตื่นใจทุกช่วงเวลาของการแสดงสานเหลาบันเทิงศิลป์ ชมกันโต้รุ่ง
ยามเย็นเย็นตะเวนกำลังร้อนร้อนนกกาธนากับพรเป็นดอนคู่เคียงกันมา กาคู่กับกาสักกุณายังมีคู่เคียงผู้นอนมีคู่โรงเรียงส่งสำเนียงรักกันกลมเกลียว
ร่วมงานบุญใหญ่ งานวางศิลาฤกษ์สร้างพระเจ้าใหญ่ พุทธรังอุดมทรัพย์ หรือหลวงพ่อบด ณ วัดรังแร้ง ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ 15 มีนาคมนี้ เที่ยวสนุกและได้มหากุศลใหญ่
อยู่น้ำขอบคุณ หัวใจบุญน้ำเขาขึ้นต่อเถียงนาคอยจะลืมระบอกคำว่าต่อกัน ปีก่อนนั้นปีเคยนั้นมาจะสองก็เคยสัญญาดักกันจริงแค่ คิดถึงสีแปลได้แต่นั่งบอกเถียงนา วันนี้ช่างสุขุรา ทุ่งนานั้นเป็นสีทอง วันนี้แทบไม่มีความหมายและจะมองไปไหนแล้วก็ไม่สวยพอ จะไปอยู่ในเนื้อทอง กลับจะน้องกลับคืนบ้านนา กลับมาอยู่เคียงอ้ายเป็นกำลังใจให้อ้ายจะได้